ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันนะคะ วันนี้เนี่ยมาถึงชุดนี้ค่ะ ได้รับมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็มาเปิดกล่องกันกับชุด Smithtiny นะคะ เป็น <laughs> เป็นความเล็กจิ๋วของ Smith นั่นเองนะคะ <laughs> Smith คือใคร แหม ไม่รู้จักได้อย่างไร นักอ่านไพ่ทั้งหลายนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูชุดนี้กันกับ Deckstiny นะคะ ชุดนี้เราได้มาที่เบอร์นี้ เอ๊ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนี่ด้านหลังของกล่องไพ่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ชุดนี้มีความน่ารักมากๆนะคะ หมอเมดค่ะ จำกันได้นะคะ ชุดนี้ เอ่อ โอ้โห น่ารักมาก Made in Thailand นะคะ <laughs> มีความแปลกมากๆสำหรับ ค่ายนี้ <laughs> จะเรียกว่าค่ายนี้ได้ไหมนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันดีกว่าค่ะ ได้รับมา โอ้โห เปิดมาอันแรกก็รู้สึกว้าวแล้วนะคะ กับนี่ เห็นไหม ตัวขอบไพ่นะคะ ปกติเราก็จะเห็นเป็นแบบขอบทอง ขอบเงิน ขอบดำ ขอบ <laughs> อะไรอย่างงี้ ขอบแดงเนี่ยจะ ตั้งแต่เราเห็นมาน่าจะชุดนี้น่าจะเป็นชุดที่สอง ชุดแรกจำไม่ได้แล้ว แต่เหมือนเคยเห็นเนาะ อ่ะ อันนี้เป็นสีแดงค่ะ อ๋อ แล้วมีขอบน้ำเงินอีกอันหนึ่ง น้ำเงินแบบเมทัลลิกมากๆเลยนะ สวยมาก อันนั้นก็มีเหมือนกัน ทีนี้เขาจะมีที่แบบ เขาเรียกอะไรนะ ฟองน้ำ ไม่ อันนี้มันเป็นแบบโฟมหรืออะไรนะคะ เพื่อกันกระแทกอีกชั้นหนึ่งนะคะ ข้างใน กันคลอกแคลกคลอกแคลก นี่ค่ะ พอดึงไพ่ออกมาเนาะ โอ้ย ไม่หมด ไม่หมด เอาออกมาให้หมด นี่ค่ะ สิ่งที่ได้ก็คือมีลายเซ็นด้วยนะคะ นี่ แล้วก็ชุดที่เท่าไหร่นะคะ เป็น copy number ที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็จากทั้งหมด หนึ่งพัน ชุดค่ะ ชุดนี้เนี่ยเป็น คอลเลกชัน ที่ตีพิมพ์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ แล้วก็ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวขอวางก่อน แน่ สวยงาม สวยงามตีพิมพ์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ตัวไพ่เนี่ยด้านหลัง อันนี้มาด้วยที่ ด้วย จะไม่ได้มีคู่มือนะคะ ก็จะเป็นสไตล์ Rider Waite แหละนะ อิงกับ Rider Waite ด้านหลังของไพ่เนี่ยจะเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวการ์ดนะคะจะมีความอ่อน เอ่อ ยืดหยุ่นได้ดีนะคะ มีความหนาระดับหนึ่งเนาะ ไม่ได้ถือว่าหนาจนเกินไปและไม่บางจนเกินไปนะคะ ชุดนี้ แล้วก็ไพ่มีแบบโบนัสคาร์ดหรือว่าชุดพิเศษ ไพ่พิเศษมาด้วยนะคะ ก็คืออันนี้ค่ะคุณ Pamela Colman Smith นะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่เคยเห็นนะคะ หน้าตาคล้ายๆอย่างนี้ คือหน้าตาไม่ได้คล้ายอย่างนี้ ท่าทางลักษณะการอากัปกิริยาหรือว่าการนั่งการอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ ก็จะ เป็นแบบเนี้ยจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเหมือน symbol ของเขา เป็นสัญลักษณ์ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะนี่ ที่เราจะเห็นจากภาพถ่ายเขานะคะ อันนี้ก็ดูน่ารักแบ๊วไปอีกแบบหนึ่งนะคะ คนนี้ค่ะ คุณอาร์เธอร์ อาร์เธอร์ เอ็ดเวิร์ด เวดนะคะ เป็นที่มาของ เดี๋ยวนะ ยัง ยังไม่เป็นที่มาของ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ แล้วถัดมาก็จะเป็น วิลเลียม ไรเดอร์แอนด์ซัน นะคะ ก็คือเป็นคนที่ตีพิมพ์ชุด Rider Waite Smith นั่นนะคะ นี่ Rider Rider Waite Smith นั่นเองนะคะ ที่มาของชุดที่เราเคยได้ยิน RWS นะคะ หรือว่า Rider Waite Smith นั่นเองเนาะ ชุดนี้ก็ทำออกมาน่ารักมากเลย เราชอบการวาดของเขานะคะ มีความแบบคิคุมาก แล้วก็แบ๊วๆ น่ารักน่ารักดีนะคะ ดูสดใสไปอีกแบบหนึ่งนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ตัวไพ่เขากันนะ ในส่วนของตัวไพ่ที่เราเอามาใช้ดูกันนะ ก็เริ่มจากใบแรก อันนี้จะอิงกับ Rider Waite เลยถ้าเราเห็นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูความใสแบ๊วของเขา เนื่องจากว่าชุดนี้เนี่ยเขาเอา Rider Waite Smith เนี่ยค่ะ เอามาทำย่อขนาด เอามาทำให้ตัวเล็กลง เอามาทำให้เป็นแบบอารมณ์วัยเด็กนั่นเองนะคะ ย้อนวัย ย้อนวัย เป็นเด็ก เป็นเด็ก มันก็จะมีความน่ารักสดใสไปอีกแบบหนึ่ง ดูจากภาพนี้นะคะ อันแรกก็จะเป็น The Fool ที่เหมือนเหมือนกับที่เพื่อนๆเคยเห็นเลยนะคะ The Fool แบบนี้เนาะ แล้วก็มีหมาน้อยอยู่ตรงนี้นะคะ หมาน้อยนี่เกือบจะตัวเท่าคนแล้วนะจ๊ะ <laughs> อันนี้แซวเล่นแซวเล่นนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น The Magician เห็นไหม แม้ขนาดว่าตัวเล็กนะคะ ดูดู แต่เขาก็จะเก็บรายละเอียดนะ มีรายละเอียดอะไรต่างๆ ที่เหมือนกันกับชุด Rider Waite Smith เลยนะ มี มี มีตัวงูที่เป็นเข็มขัด เหมือนอารมณ์เหมือนเข็มขัดเนาะ คาดเอวไว้อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ดอกไม้สีขาวสีแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาเก็บรายละเอียดที่เหมือนกับชุดต้นฉบับไว้นะ แล้วก็ส่วนอันนี้จะเป็น เอ่อ High Priestess นะคะ ก็จะเป็นเบอร์สองเนาะ อ่า หมายเลขสอง หมายเลขสอง ไม่ใช่เบอร์สอง อ่า Empress ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูภาพไปเรื่อยๆเนาะ จะบอกว่ามีความเหมือนกันเก็บ ในส่วนของตัวองค์ประกอบอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกันเลยค่ะกับ Rider Waite Smith ชุด ชุด ชุดปกติ อืม วันนี้เป็นอะไรนะคะ นี่นี่เห็นไหม ดูสิ น่ารักไหม อืม <chuckles> มีความแบ๊วมากนะคะ แต่ละตัว สวยสดงดงาม สีสันเนี่ย สีสันสดใสดีมากค่ะ เขาแบบเต็มใจทุ่มสีมากๆค่ะ สีไม่อั้นเรื่องสีเลยนะคะ มีความแน่น ด้วยสี แล้วก็ตัวไพ่เนี่ยจะเป็นไพ่แบบไร้ขอบนะคะ จะไม่มีขอบทำให้สร้างจินตนาการได้มากขึ้นนะคะ พอเวลาดูไพ่ที่มันมีกรอบเมื่อไหร่เนี่ย มันจะมีความรู้สึกแบบ เหมือนดูถูกตีกรอบถูกจำกัดความคิดยังไงก็ไม่รู้ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะจ๊ะ โอเคค่ะ ก็ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แล้วถูกไหม เออ ไพ่ทั้งหมดมี ยี่สิบสอง ใบนะคะ ตัว Major แล้วก็อันนี้หมายเลข ยี่สิบเอ็ด ก็คือใบที่ ยี่สิบสอง นั่นเอง ทีนี้เขาจะมีไพ่พิเศษมาค่ะ ก็คือเจ้ากระรอกน้อยตัวนี้นะคะ Happy Squirrel ก็เป็นใบที่ ยี่สิบสาม <chuckles> ยี่สิบสอง ใบไหน ยี่สิบสาม ถูกแล้ว เพราะว่าไพ่มีทั้งหมด ยี่สิบสอง ใบใช่ไหมคะ ใบนี้ใบที่ ยี่สิบสาม นั่นเองนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มาถึงไพ่ Minor กันบ้างนะคะ ก็ใช้สัญลักษณ์เหมือนกันหมด ทุกอย่างเหมือนกันหมดค่ะ กับ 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 กับชุด Rider Waite Smith ปกตินะคะ ชุดนี้เป็น Wands ไพ่ไม้นะคะ นี่ให้ดู หืม เห็นไหม เห็นไหม ทุกภาพคือเพื่อนๆจะสามารถ เอ่อ เข้าใจได้ง่ายเลย เพราะว่าเขาเหมือนกันกับชุดปกติเลย แต่ว่าแค่ทำให้เขามีความเป็นเด็กลงมานะคะ แล้วก็มีความสดใสมากขึ้น สีสันสดใสมากขึ้นนะ นี่ สีสดกว่าปกติ หมายถึงสีสดกว่าชุดปกตินะ น่ารักมาก แต่มันก็จะไม่ให้ความโหดนะ ไม่ให้ความ ไม่ให้ความโหดแบบจริงจัง อะ อย่างเงี้ย ไพ่ดาบอย่างเงี้ย ดูสิ เห็นไหม ก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบ โห ดูน่ากลัวอะไรขนาดนั้นใช่ไหมคะ ไม่ได้ดูกังวลมากขนาดนั้นเนี่ย ขนาดแปดดาบยังดูน่ารักเลยนะคะ นี่ นี่ เห็นไหม เหมือนเลย เหมือนเลย ไพ่นี้เป็นไพ่เหรียญนะคะ ฮิ แบวเชียว <chuckles> น่ารัก น่ารัก โถ เนี่ยค่ะ ดูแล้วแบบ เออ ดูเรียนตานะคะ แล้วก็ดู ดูอบอุ่นดีนะคะ ดูเป็นครอบครัว ดูเป็นความอบอุ่นอีกแบบหนึ่งนะคะ สำหรับไพ่ชุดนี้ ก็ไม่ผิดหวังเลยสำหรับของ Deckstiny หรือว่าหมอเมดนั่นเองนะคะ ก็ทำไพ่ออกมาชุดนี้ เราจำไม่ได้แล้วว่าชุดที่เท่าไหร่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ย เขาน่าจะมีมาอีกเนาะ แต่เรายังไม่ได้ไปตามต่อว่ามีอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปตามดูได้นะ ใน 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 Facebook ของหมอเมดนะคะ โอ้ กระจัดกระจายมาก อ่ะ เดี๋ยวขอนิดนึง การสับไพ่ทำได้ดีนะคะ <chuckles> ทำได้ดีนะคะ คือก็มีความกระจัดกระจายบ้าง นั่น นั่น ไม่บ้าง แต่ว่าเรา เราห่วงว่าเวลาเราสับไพ่แล้วอะค่ะ ตัวขอบมันจะไปก่อน ตัวขอบมันจะไปก่อนเลยนะ โอ้ คนที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้นะ เราคิดว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆ ที่แบบอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันกระทันหัน แล้วก็อะไรที่เรารู้สึกว่ามันอยู่ในช่วงที่แบบ โอ้ เราเป็น <tsk> เราอาจจะมีความกังวลหรืออะไรต่างๆนะคะ แต่เดี๋ยวมันกำ กำลังจะมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงขึ้นมาเกิดขึ้นให้เพื่อนๆนะคะ แล้วก็นำไปสู่สิ่งที่ดีๆให้กับเพื่อนๆในอนาคตเนาะ ยังไงอดทนนิดนึง ตั้งใจนิดนึงนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ เต็มที่กับงานที่ทำ เต็มที่กับสิ่งที่ทำอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวสิ่งดีๆมันจะบังเกิดขึ้นนะคะ อันนี้เป็นคำแนะนำที่มาจากชุดนี้เนาะ เออ ที่เห็นนะ อือหือ ไม่ต้องกังวลนะ แต่ขอให้ทำเต็มที่ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นณตอนนี้ ขอให้คิดว่าทุกอย่างที่มันเข้ามามันคือประสบการณ์ในการใช้ชีวิต <chuckles> ประสบการณ์ในการที่ทำให้เราเรียนรู้และเติบโตค่ะ แล้วเพื่อนๆจะได้พบกับสิ่งที่ดีๆ จะได้พบกับ เอิ่ม เรามองว่ามันเป็นเรื่องของความ เอ่อ มั่นคงที่มันเพิ่มมากขึ้นค่ะ เออ มองแบบนั้นเนาะ เดี๋ยวยังไงก็เพื่อนๆลองดูกันละกัน อันนี้แค่อ่านจากไพ่ของหมอเมทตรงนี้นะ โอเคค่ะ การกรีดไพ่ทำได้ดีเลยนะ แล้วก็ขอบไพ่สวยงาม แล้วก็ตัวการ์ตูนน่ารักสีสันสดใสนะคะ ชอบมากๆเลยกับตัวการ์ตูนเขานะคะ มีความย่อขนาดของ เอ่อ Rider-Waite-Smith ชุดปกตินะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่สร้างความว้าวได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ กับไพ่ชุดนี้ของหมอเมทนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบไพ่ของหมอเมทก็สามารถตามใน Facebook ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนนี้เราสั่งมาจากที่ Facebook เขานั่นแหละนะคะ เอิ่ม ส่วน Facebook ใช่ไหม ถ้าชื่อ Facebook เดี๋ยวยังไงเราจะติดไว้ให้ เอ่อ จะใส่ไว้ให้ด้านล่างของคลิปนะคะ แล้วก็คลิปนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเนี่ยยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ชมกันด้วยเนาะ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เราไปแล้วเนาะ บ๊ายบายค่ะ